สวัสดีครับผมดีเจวิวอ่างทองฮะ สวัสดีพี่หม่ำเชียงรายฮะ ไอพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สอหอดูคนเมาด้วยครับ
ดูแค่นี้ก็มาแล้วอ่ะแค่นี้ก็มาแล้วนะพี่กิ๊ฟ
ไม่ธรรมดาว่ะ
นี่ไม่ธรรมดาเป็นไงพี่จังหวะเขาได้เลย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
พี่หม่ำเชียงรายฮะ
แล้วเปิดเพลงที่แล้วพูดใหม่ดิ
สวัสดีพี่โหน่งพัทยาฮะ
เราหัวอกเดียวกัน มันต้องเหลือคนอีกตัวนึง
ไม่ไอ้นี่สองคนมีแผลไง
มีแผลนี่เขามีไหมเนี่ย
ไม่มี
เอาไปเลยลองดูคำคมเขามีคำคมไหม
คนรักครูขอเสียงหน่อยแล้ว พี่หม่ำหน้าซีดๆนะเป็นไรฮะ
เห็นเธอแล้วอยากถอดใจถ้าเธอถอดเสร็จกูแน่
ขอเสียงให้คนรักบะหมี่นองหน่อยแล้ว
พี่ซีฮะพี่ซีกับเมียเรียกอีหากับเมียเรียกอีหนูฮะ
ให้เราแทงแล้วก็เปิด แต่เธอเปิดแล้วค่อยแทง
อะไรวะ
พี่จุ๋ยฮะพี่จุ๋ยของขวัญต้องหาซื้อที่ห้างฮะถ้าอยากได้เธอมาเคียงข้างต้องทำยังไงฮะ พี่ฮะไอโฟนไม่เคยใช้ฮะใช้แต่ I love you ฮะ
กางเกงนอกมีไว้ใส่กางเกงในมีไว้ถอด
คนนี้ไม่โดนว่ะ
คนอ้วนอย่างพี่ดูไม่มีอะไรแต่เอวพี่ไวกว่า 5G
ข้างในใบไม้ยังมีหลายแฉกฮะก็คงไม่แปลกที่เธอหลายใจนะ
เฮ้ย ไปหนวกหู
เชียงรายว่าไงเชียงรายว่าไง สวัสดีเจ๊จูด้วยนะ ขอเสียงคนรักน้องแก้วหน่อยแล้ว
มึงไปเอาข้อมูลมาจากไหน
สวัสดี FC ทางบ้านด้วยนะ เตรียมตัวนะฮะ ไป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  หมอฤทธิ์ครับหมอฤทธิ์ ผมรู้นะฮะหมอฤทธิ์เป็นคนดีนะฮะ ดีทำไมฮะเอาเลือกคนถูกใจไม่ใช่คนดีนะฮะ เชียบ พี่แอร์ครับ บ้านผมเป็นทางลูกรังฮะ เชื่อสวัสดิ์จะเป็นทางเดินของลูกเรานะฮะ Love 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 พี่เอกกี้ฮะ ผมรู้นะฮะว่าพี่ทุ่มเท พี่ทุ่มเทนะฮะเขาทุ่มทิ้ง พี่ให้ทุกสิ่งแต่เขาทิ้งทุกอย่างนะฮะ ไอ้ ไปไปไป พี่เอครับ สมัยนี้นะครับ ผมลิขิตสู้บัตรเครดิตไม่ได้นะฮะ จริงป่ะ
เดี๋ยวคุณเอกกี้มาลองหน่อย
ทำอะไรอ่ะ
ไป
ไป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  คำคมวันนี้ งูอยู่ในรูแต่ยูอยู่ในใจ
ไปไปไป รักใครให้ดื่มนม แต่รักผมไม่ต้องดื่มอะไร อยากมีเวลาให้ไปซื้อนาฬิกา แต่ถ้าอยากเป็นภรรยามาหาผมนะจ๊ะ ใช่
เดี๋ยวแล้วอยากลองบ้าง สวัสดีครับดีเจเอบางกะปิครับ ถึงหน้าตาไม่ดีนะฮะ แต่มีดีที่โอนเร็วฮะ มา